สวัสดีครับ ผมปรีชาศรีมาลา กรรมการผู้จัดการบริษัท Advance Ceramic Former จำกัด ผู้ผลิตแบบโมลเซรามิกหรือ former ที่ใช้ในอุตสาหกรรม การผลิตถุงมือยางทางการแพทย์ ซึ่งเป็นถุงมือยางประเภท Nitrite หรือถุงมือยางประเภทยางสังเคราะห์ยางพารา ได้ทั้งสองอย่าง ผลิตภัณฑ์ของเราเป็นเนื้อพอร์เซเลน เผาที่ไฟสูง อยู่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ องศาขึ้นไป เราผลิตอยู่ที่ สี่ ไซส์ ตอนนี้มีไซส์ S ไซส์ M ไซส์ L และไซส์ เอ็กซ์ แอล เราเป็นผู้ผลิตรายแรกของจังหวัดลำปาง